สังคมออนไลน์ Facebook แล้วก็ ไลน์นะคะ ถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้อง ก็คือเราไว้คุยกับเพื่อนเพื่อจะได้สื่อสารกันสะดวก สมมติว่าเรากับเพื่อนอยู่คนละประเทศ แต่เราก็สามารถคุยไลน์กันได้ มันก็จะช่วยให้เรา มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ในทางที่ถูกต้อง สังคมออนไลน์สมัยนี้ก็มีเยอะ ช่วยให้เราได้หาข้อมูล หรือทำอะไรต่างๆให้สะดวกมากขึ้น แต่ก็ต้องใช้ในทางที่ถูกด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องใช้ในทางที่ถูก ถ้าใช้ในทางที่ผิดก็จะส่งผลไม่ดีต่อตัวเราแล้วก็กับคนอื่นด้วยค่ะ
คุณธรรมนะครับ มีคะแนนซ่อนอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ Facebook นะครับ มีคะแนนซ่อนอยู่สองคะแนนนะครับละเมิดสิทธิ์นะครับ มีคะแนนซ่อนอยู่สามคะแนนนะครับ ส่งเสริมจริยธรรมนะครับ มีคะแนนซ่อนอยู่ลบหนึ่งครับ ไลน์นะครับ มีคะแนนซ่อนอยู่ลบสองครับ แล้วก็ สังคมออนไลน์มีคะแนนซ่อนอยู่ลบสามครับ โอเคครับงั้นมาทางพี่แสนนะครับสรุป
ค่ะสรุปนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะเลือก Facebook ไลน์ส่งเสริมคุณธรรมสังคมออนไลน์ Facebook เท่ากับบวกสอง ไลน์ลบสองเท่ากับศูนย์แล้วนะคะ แล้วก็ส่งเสริมคุณธรรมบวกหนึ่งสังคมออนไลน์ลบสามเพราะฉะนั้น
เบอร์นะคะ ไม่ทราบว่าใครเคยเข้าเว็บไซต์ลูกเสือไซเบอร์ไหมคะ ลูกเสือไซเบอร์มีเว็บไซต์ว่าอะไรคะเมื่อกี้ฐานนั้นผ่านมาแล้ว อ๋อ mict dot go dot th อันนั้นก็เข้าได้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงที่พวกเราทำงานอยู่ซึ่งก็คือกระทรวง ไอ ซี ที แต่ถ้าจะให้เข้าลูกเสือโดยตรงก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท cyberscout อะไรคะ มีใครตอบได้บ้าง มีรางวัลไหม
เราต้องคิดว่าเออเราต้องไปซื้อยาให้เพื่อนเรา ต่อไปผู้หญิงมาก มาเน่เน่ ไปยืนรอนู่นเลย
ให้ให้ทำไปถึงถึงข้างบนเลยเนี่ยเสื้อคิดว่าก็จะมีเพื่อนเราทำได้นะ เห็นเห็นมีแววอยู่หลายคนนะผู้ชายที่แบบแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เขาโอ้โหเขาพยายามจะปีนขึ้นไป นะครับเท่าที่มาสเตอร์สังเกตดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าปล่อยไปรับรองว่าขึ้นไปหยิบไม้แล้วก็ตีปี๊บได้แน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจากฐานนี้ไปแล้วเราก็จะวนไปฐานไหนพี่
หก
ฐานฐานฐานที่หก
ฐานหกหกของครูจุฑามาศ
นะครับ อ่าคุณอ้าวยกมือก่อนเอามีครูต้อง ยกมือไหว้ก่อน ไหว้เออขออนุญาตนะครับ เชิญ
ไว้ครู จับปลายไม้สิลูกเออ ไม่ได้หรอกพี่
มือซ้ายมาลื่นลงมา มือซ้ายลื่นมาจับตรงนี้ มือนู้นไปลื่นทางนู้น ลื่นลงมาแล้วย่อตัว ย่อ เออ นั่ง นั่งก่อนกระโดดปล่อยมือ ปล่อยมือดิ เออ อ่ะ ย่อ เออ ได้ ไป ไป อ่ะ ตัวเล็กเราค่อยๆใจเย็น อ้าว ตุ๊บ อ่า
ทำไมยังไม่เป็นอ่ะ บินแล้ว
จัดแถว นิ่ง จัดแถว นิ่ง จัดแถว ก็บอกจนกว่าเพื่อนจะมีสติมาปัญญาเกิด เขาบอกแถวตรง นั่งลงไป ฟังทางนี้นะลูก สะพานแขวนเนี่ย เวลาเดิน ต้องใช้ระยะห่างกันพอสมควร ใช้แขนสองข้างให้มันเป็นไง ให้มันเกิดประโยชน์ ห้ามปล่อยแขนใดแขนหนึ่ง ถ้าปล่อยนะ หัวฟาดฟันเฉาะแน่นอน อันตรายแน่นอน มันไม่หล่นหรอกถ้าลูกจับสองข้าง แล้วค่อยๆเดิน เวลาเดินเอาเท้าเนี่ย ใช้ลูกตาสายตาจะไม้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้มันอยู่ตรงกลางไม้ ไปทีละหมู่ เข้าใจไหมคะ แล้วก็มีสติตลอดเวลาไม่ต้องรีบ มาแล้วสีแดง แล้วเวลาอันสุดท้ายลูกไม่ต้อง ไปเลย อ่า แสดงลุกอันไปไม่ต้องฟังเพื่อนเก่งมาก มันอยู่ที่เราเรามีสติใจเย็นๆมองไม้ไม่ต้องกลัวเออใจเย็น จะกลัวไหมไม่ต้องกลัว เมื่อกี้ผู้หญิงก็ยังทำเลย ถ้ากลัวปล่อยใจก็ไม่ทำก็ได้ครับ อย่าทำดีกว่าเนาะเออปล่อยไว้ ค่อยๆใจเย็นใจเย็นเออเก่งมากเก่งมาก ห้ามปล่อยมือหัดปล่อยมือคือจะเจ็บ เออแม่เก่งมาก ใจเย็นอ่า หายใจลึกๆไม่ต้องกลัวธรรมดามากเออ เห็นไหมเก่งจะตายอย่าให้ไม้มันเหวี่ยงขาบังคับให้มันนิ่ง อ่า ไม่ต้องมองค่ะอย่ามาเร่งเพื่อน ใจเย็นอ่าเก่งเก่งเก่ง ใจเย็นใจเย็นอย่ามาเร่งโอเคเก่งมากเห็นไหมจะถึงแล้ว อันสุดท้ายก็ค่อยหย่อนตัวเออ โอเค แล้วก็ค่อยลงไม่ต้องกระโดดโอเคค่อยลงอ่าเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยไปอ้อมผู้หญิงลูกอ้อมแล้วก็มานั่งนี่ ใจเย็นใจเย็น คนเชียร์คอยตบมือหน่อย เดี๋ยว โอเค ห้ามปล่อยมือนะ สีเหลือง ห่างๆนิดนึงไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆใจเย็นๆเสร็จแล้วไปอ้อมผู้หญิงนะ บอกให้อ้อมผู้หญิงแล้วมานั่ง ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น แอบเล่น ใจเย็น ใจเย็น เนี่ยวางให้มันอยู่ตรงกลางไม้ แล้วเอามือบังคับเท้ามันก็นิ่งละ เออ ไม่ต้องกระโดดลูก อ่าผู้หญิงมา ค่อยๆไม่ต้องรีบโอ้ไปเหยียบอันเดียวกันเลย ให้เพื่อนเข้าไปก่อน
ไปให
อย่างเงียบๆเชือกจะมีทั้งหมดสี่ปมด้วยกันนักเรียนจะต้องสาวเชือกขึ้นไปและใช้เท้าปีนขึ้นไปเมื่อถึงตรงสุดข้างบนนักเรียนต้องตวัดขาขึ้นค่อมหันหน้าไปทางนี้ไม่ใช่มาอย่างนี้แล้วเอาหน้าลงมา ปีแล้วก็หน้าลงมาอย่างนี้นะฐานนี้บังคับให้ทำไหมไม่บังคับ ผู้หญิงใครที่ไม่นุ่งขาสั้นมาห้ามขึ้น ไม่เป็นไร ไม่บังคับ ใครปีนไม่ไหวไม่ต้องไปแห่ตามเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยปีนปีนปีนไม่ต้องถ้าเราถามตัวเองเดี๋ยวตบเลยสามคนนี้เดี๋ยวตบโชว์กล้องเลย ฟังดิ ไม่ต้องไปฟังเพื่อน ถามตัวเองก่อนว่าเราไหวไหมถ้าไม่ไหวไม่ต้องปีนเพราะเรายังจะต้องไปอีกเจ็ดฐานถูกไหม ใช่ป่ะครับเพราะนั้นใครคิดว่าตัวเองไหวไป การปีนฐานนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าเราเก่งไม่เก่ง ถามตัวเองว่าไหวไหมไม่ไหวจบ ไม่เสียคะแนนไม่เสียแต้ม ใครเข้าใจนะครับ ครูจะเรียกทีละแถวฐานที่หนึ่งแถวหนึ่งลุกใครจะปีน มาดิมาดิ ไม่ไหวไม่ต้องมา อ่าผู้ที่นั่งเชียร์
ไปได้ไหม
จะเรียกแล้วเธอไม่มาหน้าไปนู่น ถูกต้อง อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าเชียร์ได้ใครวิ่งมาเนี่ยฉันเรียกแล้วทำไมไม่มาแต่แรก
ลูกว่าที่ฐานนี้ครู
บ้า ใครให้มาปีนต้นไม้จะคิดไหม ใครที่ไม่ไหวเกินสองครั้งออกไปเลยนะ หันหน้าไปทางนู้น
ไป นับคะแนน
เออหันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไป ดึง ดึง ดึงตามเชือกตามปม โอ้ย ยังกับสไปเดอร์แมน เฮ้ยตวัดขาขึ้นมาอีกนิดเดียวเฮ้ยเชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์ เชียร์เชียร์ให้กำลังใจตวัดขาขึ้นมาอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวตวัดขามาเลยข้างเนี้ยตวัดมาเลย อีกนิดเดียวเชียร์เพื่อนหน่อย ดึง ดึงขึ้น ดึงขึ้นเนี่ยนิดเดียวอีกนิดเดียวมาเลย มาเลยนิดเดียว ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ปล่อยตัว ค่อยๆปล่อยตัวลงไปเออ
แม่เกือบจะได้อยู่แล้ว มันไม่ดึงเชือกอะตวัดขาไอ้ไอ้เจ้าไอ้ หันหน้าไปนู้นตวัดขามา ตวัดขา ตวัดขามาอีกแล้วแล้วเออนั่นแหละหันหน้าไป เอาตบมือให้เพื่อนเราหน่อย อุตส่าห์ปีนได้เก่งลิงไม่นุ่งอีกต่างหาก ให้กำลังใจเพื่อนเราต้องให้กำลังใจ ตวัดขามาตวัดขามาตวัดขาโอ้โห สุดย โอ้ยจมูกบานเลย
ค่อยๆก้าวดิ ใจร้อน
มือขยับ
เอาปล่อยยัง
เฮ้ยเฮ้ย
แน่
เอาอีกคนมา อ่ะ
อย่าล้วงขามาเตะเพื่อนนะเว้ย
ค่อยปีนค่อยปีน
โอเคเก่งมาก
แตะแตะเอาลงมา ลงมาค่ะ
ค่อยๆค่อยค่อย
เหยียบเหยียบ
มือเจ็บ แม่ชายเขาไม่ค่อยกล้าเลย ไปไปฝั่งซ้ายหน่อย เออ ไม่ต้องไปสูงนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ปีน เอาแค่เราได้จับเชือกพอแล้ว
นั่นแหละ มาคนนี้ผ่าน
ผ่านแล้ว
อ๋อ อย่ากระโดดลง
ไปถึงบนสุดแล้วก็ลงมา เดี๋ยวคุณครูบอกเองเดี๋ยวคุณครูบอก น้ำหนักไม่สบาย เนมขาแล้วเขาทำไมน่ะ โอ้ยสู้สู้ สู้
โจรสลัดนั่นเหรอ ที่เกาะรอยนู่นเหรอ
ลอยเลย
ใช่ มันง่ายมากเลยนะคะ
อุตส่าห์เตือนในการ
ไปเร็วไปเยอะเลยอ่ะ
ไปทำไมตรงนู้นลูกไม่มีเชือกเกาะ มาตรงนี้บ้างก็ได้ อะพอ
กล้วยปีนขึ้นมานิดเดียวเองอ่ะ
นักเรียนลองลองพูดอะไรก็ตามนะ แล้วมีรอเรือทุกตัวแล้วมันน่าขำ
งานแก้พักพิงอ่ะ รอรอเปรงรอ
อ่าหน้านี้จบแล้วพลิกไปอีกด้าน เอาพอ พลิกไปหน้าสองอะไร
อ๋อถ่ายวิดีโอใช่เปล่า ว่าแล้ว
ไม่น่าอะไรถึงไม่ได้ลูกเอาแค่ทำได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ พอ ขยับ โอ้ย